สวัสดีครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้ผมอยู่ที่ วัดป่าสุขใจ ชะอม อำเภอแก่งคอย สระบุรีครับ ผม ได้รับความเมตตาจาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อสงบกุศลจิตโต เจ้าอาวาสวัดป่า สุขใจชะอม วันนี้ได้น้อมนำ ธนาคารน้ำใต้ดินศาสตร์ของหลวงพ่อเจ้าคุณสมานสิริปัญโย นำมาใช้บนพื้นที่เขาใหญ่ พื้นที่ตรงนี้ครับ เป็นพื้นที่ กลางหุบเขา พี่น้องชาวตำบลชะอมก็ มีสวนมะนาว มีสวนกล้วย สวน มะพร้าวน้ำหอม สวนลำไย แล้วก็ ผักหวานป่า ปลูกไร่มัน ประปราย ที่นี่แล้งมาก ที่นี่ต้นน้ำขาดแคลนมาก เป็นต้นน้ำนครนายก น้ำไหลจากร่องนี้เป็นร่องเล็กๆยังไม่เป็นลำห้วย ฝนหมดน้ำก็หาย หลังจากหลวงพ่อ สงบกุศลจิตโต ได้รู้เรื่องธนาคารน้ำใต้ดิน ก็ได้รับความเมตตาจากท่าน ผมก็เลย ต้องมาช่วยหลวงพ่อ เพราะที่นี่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับ ยิ่งใหญ่ขนาดไหน พื้นที่ร่องน้ำเล็กๆแคบๆเป็นที่วัด เป็นที่ไร่มันเก่า เป็นที่ทำสวนทำ ทำสวน <coughs> มันแห้งแล้ง ชาวบ้านอยู่ไม่ได้ครับ หลวงพ่อ มีผู้ใจบุญมาซื้อที่แล้วบริจาคให้หลวงพ่อ ผมอยู่ท่ามกลางเขาใหญ่ <coughs> ในตำแหน่งนี้ทางด้านทิศเหนือก็คืออำเภอแก่งคอย ทับกวาง ทางด้านทิศใต้ แต่เป็นตำบลชะอมถัดลงไปนั้น <coughs> ก็จะเป็นจังหวัด นครนายกแล้ว พื้นที่ตรงนี้เป็นต้นน้ำของ แม่น้ำนครนายก พอผมได้มาเห็นแล้ว ผมก็ ทึ่งมาก สนใจมาก เพราะว่าอยากทำ ธนาคารน้ำใต้ดินในพื้นที่สูงสูง ให้เก็บน้ำที่ต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำที่นครนายก กลางน้ำน่าจะเป็นลำห้วย ที่ไหลมาจาก น้ำตกเจ็ดคด นะครับ เดี๋ยวออก ผ่านชุมชนนี้ก็เข้าน้ำตกเจ็ดคดแล้ว แต่ตรงนี้แห้งแล้งจริงๆครับ วันนี้ ผมต้องมาช่วย งานของหลวงพ่อสงบ เพราะว่ามันเป็นงานใหญ่ เป็นงานระดับชาติ เป็นงานที่ จะต้องเอาธนาคารน้ำใต้ดินของหลวงพ่อสมานจารึกไว้บนเขาใหญ่ให้ได้ อย่างน้อยผมจะต้องอยู่ที่นี่ประมาณสองเดือน เพื่อที่จะทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิด ไม่ต่ำกว่าเจ็ดจุดครับ ผ่านไปสองวันเรากำลังทำคันปะทะ กับน้ำที่มาจากบนเขา มุมโน้น <coughs> น้ำแรงมาก เจ้าของสวน พยายามที่จะทำฝายเอาไว้ ขาดสามครั้งครับ ฝายขาดสามครั้ง ดังนั้น นั่นก็คือประสบการณ์ที่เราจะต้องทำฝายให้เป็นคันปะทะน้ำจากบนเขาที่ไหลเชี่ยว ไหลแรงจำนวนมหาศาล ตอนนี้ผม อยู่ตำแหน่งทิศเหนือ จะบล็อกน้ำจากร่องนี้แหละครับ มาเป็นกิโล จากสันเขาลงตามร่องน้ำทางด้านล่าง ให้มีระบบเปิดสองจุดครับ จุดที่หนึ่งกำลังทำคันปะทะ แล้วก็จะล้วงลงไปให้ถึงหินอุ้มน้ำ แล้วจุดที่สองจะเอาน้ำทั้งหมดที่เหลือจากนี้ไป ให้ล้อมให้ เดินรอบให้ ทำลำรางรอบตามตีนเขาไป แล้วก็จะเก็บระบบปิดระบบปิดระบบปิดไป หลังจากลงระบบปิดหมด ยังมีน้ำที่เหลือก็จะให้ลงระบบเปิดอีกมุมนี้ นี่คือสิ่งที่วางแผน ในห้วงวันสองวัน อย่างน้อยที่นี่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดจุด แล้ว รอบเชิงเขา ข้างบนก็เป็นเขตของอุทยาน เขาใหญ่ไป ข้างล่างเป็น รอบเชิงเขา มีความยาว ประมาณ สองกิโล วกไปวนมาตามเชิงเขา ผมจะทำระบบปิดครับ อย่างน้อย ห้าสิบเมตรต่อจุด ก็ประมาณสัก สี่พัน จุด เพื่อที่จะเก็บน้ำทั้งหมด จาก ผมดูใน Google วัดความกว้างความยาวจาก สันปันน้ำ รอบบริเวณวัดป่าสุขใจ ประมาณสองตารางกิโลเมตร จะเก็บน้ำให้ได้เยอะที่สุดเพราะมวลน้ำที่ เกิดจากฝนที่เขาใหญ่ ปีละ ประมาณสามล้านลูกบาศก์เมตรจะต้องออกแบบเพื่อที่จะเก็บน้ำ ส่งความสุข ที่เก็บจากที่นี่ บนเทือกเขาที่สูงมาก แล้วให้พี่น้องชาวชะอมพี่น้องชาวบ้านนา หลายๆตำบล ได้เบิกไว้ใช้ น้ำตรงนี้จะเป็นต้นน้ำให้กับจังหวัดนครนายก จะสร้างความชุ่มชื้นให้กับเขา เมื่อเช้าเขาลูกด้านหน้า เห็นไฟมาตั้งแต่เช้าตรู่ นะครับบ่ายสองบ่ายสามควันขโมง ขึ้นมากมาย ความชุ่มชื้นตรงนี้ เกิดจากธนาคารน้ำใต้ดินเท่านั้นที่จะแก้ไฟแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ได้ วันนี้หลวงพ่อสงบกุศลจิตโต ได้ตั้งปณิธานว่าจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะ ให้พี่น้อง ได้มีความสุขบนเขาใหญ่ ติดตามนะครับสวัสดีครับ